สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูนิอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ หัวข้อเรื่องลักษณะของปริซึมและทรงกระบอก ซึ่งอยู่ในเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าลักษณะของปริซึมและทรงกระบอกนั้นมีลักษณะอย่างไรและมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่ารูปเรขาคณิต 3 มิติเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูรูปทั้งสองรูปนี้กันเลยนะคะ รูปแรกก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ มีความกว้างและก็มีความยาวนะคะ ซึ่งรูปทรงแบบนี้ รูปแบบนี้เนี่ย คือเขาเรียกว่าเป็นรูปเรขาคณิตแบบ 2 มิติ ซึ่งเรามาดูรูปกล่องของขวัญในรูปทางขวามือนะคะ เขาบอกว่ารูปทรงแบบนี้เนี่ย ก็เป็นรูปทรงเรขาคณิตที่มันเป็น 3 มิติ นักเรียนลองดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ทำไมรูปแรกถึงเรียกว่าเป็น 2 มิติ รูปที่ 2 ถึงเป็นรูปแบบ 3 มิตินะคะ เรามาดูที่รูปถัดไปกันเลย ก็รูปทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปทรงสี่เหลี่ยมสีเขียวนะคะ ทางขวามือก็จะเป็นรูปอะไรคะ รูปทรงที่มันเป็นยังไงคะ เป็นตู้เสื้อผ้า มีความสูง มีความกว้าง แล้วก็มีความลึกลงไปอะไร นักเรียนลองดูนะ เสื้อผ้าและตู้เย็น ซึ่งรูปแรกเนี่ยมันคือเรขาคณิตแบบ 2 มิติ ส่วนรูปที่ 2 เนี่ยเป็นเรขาคณิตแบบ 3 มิตินะคะ นักเรียนลองดูนะ ทำไมรูปแรกถึงเป็น 2 มิติ และรูปที่ 2 เนี่ย รูปตู้เสื้อผ้ากับรูปตู้เย็นเนี่ยทำไมถึงเป็นเรขาคณิตแบบ 3 มิตินะคะ ต่อมาสรุปนะคะว่า 2 มิติกับ 3 มิติเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไร เรามาดูที่ 2 มิติก่อน รูปเรขาคณิต 2 มิติก็คือเป็นรูปเรขาคณิตที่แสดงความกว้างและความยาว ความกว้างและความยาว แค่มีแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้นนะคะนักเรียน อย่างดูรูปนี้นะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านกว้าง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นด้านยาว พูดง่ายๆก็คือถ้ารูปเรขาคณิต 2 มิติจะมีแค่ความกว้างและความยาวเพียงเท่านั้นนะคะ ต่อมาเรามาดูสรุปรูปเรขาคณิต 3 มิตินะคะ เขาบอกว่าเป็นทรงที่มองเห็นทั้งส่วนที่เป็นพื้นผิว ส่วนหนา ส่วนสูง หรือส่วนลึก หรือเรียกว่ารูปทรงนั่นเอง หรือเรียกว่ารูปทรงนั่นเอง พูดง่ายๆก็จะเป็นรูปทรงเนาะ มีทรงขึ้นมาหน่อย มีพื้นผิวนะคะ มีความหนานะคะ มีส่วนลึกลงไปนะคะ มันเพิ่มจากความกว้าง ความยาว แล้วก็มีความสูง ความลึกเข้าไปอีกนะคะ เขาจะเรียกว่ารูปเรขาคณิตแบบ 3 มิตินั่นเอง นักเรียนพอจะแยกออกแล้วนะว่า 2มิติกับ3มิติเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ทีนี้จุดประสงค์การเรียนรู้ก็เพื่อให้นักเรียนเนี่ยสามารถบอกลักษณะและส่วนประกอบของปริซึมและทรงกระบอกได้เมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนักเรียนก็จะสามารถที่จะบอกได้เลยว่าลักษณะของปริซึมเป็นอย่างไรและลักษณะของทรงกระบอกเป็นอย่างไร นักเรียนสามารถบอกได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูที่ความหมายและลักษณะของปริซึมกันนะคะ นี่ก็จะเป็นปริซึมต่างๆนะคะที่เราจะต้องรู้แล้วว่าเราก็จะต้องสามารถบอกได้ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ในรูปก็มีตัวอย่างมาให้ถึง4รูป เรามาดูกันที่ว่าปริซึมมีลักษณะอย่างไรนะคะเขาบอกว่าปริซึมคือรูปเลขาคณิต3มิตินะคะ นักเรียนถ้าขึ้นด้วยปริซึมแล้วแสดงว่าต้องเป็นรูปเลขาคณิต3มิตินะคะ มีฐานทั้งสองเป็นรูปเหลี่ยมเป็นรูปเหลี่ยมนั่นคือเหลี่ยมอาจจะสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะคะ ที่เท่ากันทุกประการนะคะ ต้องเท่ากันทุกประการ และฐานทั้งคู่อยู่ในระนาบที่ขนานกันนะคะ และด้านข้างแต่ละด้านเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ถ้า พูดอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปประกอบกันเลยนะคะ รูปแรกอันนี้เป็น ลักษณะของปริซึม การที่เราจะเรียกว่าปริซึม นี้เป็นปริซึมชนิดไหนสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ เราให้ดูที่ฐาน อันนี้ในที่นี้คือปริซึมสี่เหลี่ยม นักเรียนดูตรงสีฟ้าตรงนี้นะคะสองจุดนี้เขาเรียกว่า ฐานนั่นเอง ฐาน หรือหน้าตัดมีความหมายเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นสองฝั่งเนี้ยคือฐาน ฐานเป็นรูปอะไร เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ยครูจะระบายดูเนี่ยตรงนี้นะคะ เรียกว่า ด้านข้าง ด้านข้างของปริซึม อันนี้เป็นองค์ประกอบแล้วนะคะนักเรียน1คือฐานสองด้านเห็นไหมคะฐานสองด้าน2คือด้านข้างและ3คือตรงสันตรงนี้นักเรียนเห็นไหมคะสัน1 2 3 4เนี่ยเรียกว่าสูงหรือความสูงนั่นเองเห็นไหมคะจะไม่มีแค่ความกว้างและความยาวแหละจะมีฐานมีด้านข้างมีความสูงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะนี่คือองค์ประกอบของปริซึมสี่เหลี่ยมต่อมาเรามาดูรูปที่2กัน นักเรียนนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะนักเรียนตรงนี้คือฐานใช่ไหมคะแล้วฐานเป็นรูปอะไรคะนักเรียนฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปริซึมรูปนี้ก็ชื่อว่าปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองเห็นไหมคะจะมีฐาน ทั้งสองด้านเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นี่ครู ตรงนี้นะคะ ชี้ไปตรงนี้คือเรียกอะไรคะ ด้าน ข้าง อ่ะส่วนสันตรงนี้1 2 3เนี่ยนะคะตรงนี้เรียกว่า สูงนั่นเอง เราเริ่มรู้แล้วเนาะเริ่มดูส่วนประกอบแล้ว ต่อมาดูที่รูปที่3นะคะลักษณะของปริซึมนี้จะคือปริซึมอะไรนักเรียนก็ดูที่ฐานเป็นปริซึมกี่เหลี่ยมคะนักเรียน1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นรูปนี้ก็คือปริซึมห้าเหลี่ยมนั่นเองซึ่งตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรคะฐานหรือหน้าตัด นั่นเอง ฐานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตเปลี่ยนสีเอาเป็นสีน้ำเงินละกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ คืออะไรคะนักเรียนเนี่ยนะคะ คือ ด้านข้างนั่นเอง เนี่ยตรงเนี้ย คือด้าน ข้างของปริซึม แล้วสูงนะคะนักเรียนสูงก็จะเป็นตรงนี้1 2 3 4 5นะคะนักเรียนความสูงตรงไหนก็ได้นะคำว่าตรงไหนก็คือเนี่ยเส้นไหนก็ได้1 2 3 4 5เนี่ยเป็นความสูงได้หมดเลยนะคะไม่ใช่ว่าครูติ๊กตรงนี้ก็แสดงว่าตรงนี้เป็นความสูง อันเดียวก็ไม่ใช่นะคะนักเรียนอย่างนี้เนี่ยคือความสูงนะคะนี่คือลักษณะและองค์ประกอบของปริซึมในรูปทรงต่างๆนะคะก็จะมีอะไรคะมีฐานทั้งสองด้านแล้วก็จะมีด้านข้างที่มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเห็นไหมคะนักเรียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะด้านข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเลย ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างเหมือนกันก็เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานแล้วก็มีความสูงนั่นคือตรงสันตรงนี้เนี่ยความสูงนั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูความหมายและลักษณะของทรงกระบอกกันบ้างว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเลยให้ดูพิจารณารูปทั้ง6รูปนี้ก่อนว่าข้อใด เป็นทรงกระบอก ข้อใดนักเรียนคิดว่าเป็นทรงกระบอกนะคะอันนี้รูปที่1 2 3 4 5และ6นักเรียนคิดว่าข้อใดเป็นรูปทรงกระบอกบ้างนะคะโดยส่วนตัวแล้วครูคิดว่า รูปที่3น่าจะเป็นเนาะ เป็น อะไรอีก5เป็นไหมคะ เป็นนี่คือเป็นทรงกระบอกนะคะนักเรียนเป็นทรงกระบอกส่วนรูปที่เหลือเป็นไหมคะนักเรียน ไม่เป็น ข้อ2ก็ ไม่เป็น นะคะ4ก็ไม่น่า ไม่น่าจะเป็นนักเรียนครูก็ ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลักษณะของทรงกระบอกจริงๆนั้นเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะสรุปที่คิดว่าเป็นก็มีอยู่2รูปก็คือรูปที่3กับรูปที่5นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรงกระบอกจริงนั้นมีลักษณะอย่างไร เขาบอกว่า ทรงกระบอกคือ รูปเรขาคณิต3มิตินะคะ มีฐานเป็นวงกลมนะคะที่เท่ากันทุกประการนะคะอยู่บนระนาบที่ขนานกันและเมื่อตัดทรงสามมิตินี้ด้วยระนาบที่ขนานกันกับฐานแล้วจะได้หน้าตัดเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการเสมอ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร นี่คือลักษณะของทรงกระบอกมีอยู่2ลักษณะคือทรงกระบอกตรงและทรงกระบอกเอียงเรามาดูที่ทรงกระบอกตรงกันก่อนนะคะนักเรียนเห็นไหมคะลักษณะของทรงกระบอกตรงก็คือจะมีหน้าตัดหรือฐานนะคะตรงนี้นะคะเนี่ยนะคะตรงนี้หน้าตัดหรือฐานนั่นเอง เป็นรูปวงกลม นะคะเป็นรูปวงกลมนั่นเองสองด้านเลยเป็นรูปวงกลมแล้วก็ ตรงนี้นะคะ เรียกว่า ส่วนสูงนั่นเองซึ่งเห็นไหมนะคะส่วนสูงแล้วก็ เส้นประตรงกลางนี้นะคะจาก ฐานด้านบนลงมาฐานด้านล่างเรียกว่าแกนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์ประกอบของทรงกระบอกก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเยอะหรือซับซ้อนเกินไปก็จะมีฐานหรือหน้าตัดที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะแล้วเขาบอกว่าเมื่อตัด หรือพูดง่ายๆเมื่อมา นำมาตัดเนี้ยแบ่งครึ่งทรงกระบอกเพราะฉะนั้นหน้าตัดที่ได้ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวงกลมเหมือนเดิมเป็นวงกลมที่มีลักษณะเท่ากันกับฐานเหมือนเดิมนี่คือลักษณะของทรงกระบอกนั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งทรงกระบอกเนี่ยเราสามารถ พบเห็นในชีวิตประจำวันได้ที่มีลักษณะคล้ายกับทรงกระบอกอย่างแรกเลยอันนี้เป็นรูปอะไรคะนักเรียนไส้กรอกนะเห็นไหมคะ บริเวณตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นฐานนะคะฐานซึ่งถ้าตัดออกมาก็จะมีหน้าตัดเป็นวงกลมที่มีลักษณะเท่ากันนั่นเอง เรามาดูรูปถัดไปที่เราพบได้ในชีวิตประจำวันก็คืออันนี้เหมือนจะเป็นรูปโคมไฟเนาะโคมไฟเป็นรูปทรงกระบอกเห็นไหมคะนักเรียนด้านบนก็คือ ฐานหรือหน้าตัดอันนี้ด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นฐาน เช่นเดียวกัน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรคะ ส่วน สูง นั่นเองนะคะส่วนแกนอยู่ตรงไหนแกนก็ลากลงมาเส้นประนักเรียนคือเป็นเส้น นะคะ ตรงนี้ก็เรียกว่าแกนนั่นเองนะคะ นอกเหนือจากที่ครูให้ดูแล้วก็จะมีอย่างอื่นที่มันคล้ายกับทรงกระบอกที่มีลักษณะคล้ายทรงกระบอก เช่นแกนทิชชู่ใช่ไหมคะ แก้วน้ำก็ได้เหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้ก็คือทรงกระบอกเหมือนกันที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือกระถางต้นไม้ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อย่างนี้เลย ก็อันนี้ก็จะเป็น ฐานเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นวงกลมด้านล่างก็เป็นวงกลมเหมือนกัน นี่คือลักษณะของทรงกระบอกค่ะนักเรียน ทีนี้เนี่ยเมื่อนักเรียนได้ เรียนรู้ลักษณะของปริซึมมีลักษณะแบบไหนมีองค์ประกอบอะไรบ้าง แล้วก็ทรงกระบอกมีลักษณะแบบไหนและมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ก็อยากจะให้นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดที่ได้แจกไปเนาะซึ่งนักเรียนก็น่าจะมีกันทุกคนลองไปเขียน ส่วนประกอบของปริซึมอันนี้เป็นปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้านักเรียนลองไปเขียนส่วนประกอบว่า ตรงไหนเรียกว่าอะไรแค่นั้นเองค่ะ นักเรียนไม่ยากเนาะลองไปทำกันดูก็ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะแล้วก็ขอขอบคุณสื่อการรู้จัก BLTV ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ